เนี่ย คนใดขอเมนูนี้มานะ มาฮับผิดชอบตวยครับเนาะ คลิปแรกคลิปเดียวในจ้องพร้อมนี่ ก็ตั้งแต่แป๋งเพจแป๋งจ้องมาจะ 3 ปี๋นี่แหละ บ่เกยเยียะหื้อผ่อสักเตื้อ มา คนใดมักเมนูดำๆ จะนี่นะ จุกผ่อถ้าผ่อคลิปนี้หื้อกำครับเนาะ และก็เมนูนั้นมันก็คือส้าครับเนาะ แม่นครับ ส้าครับ ส้ามะแตงเนี่ย <laughs> ส้ามะแตงใส่น้ำปู๋เนี่ยดำติ๊ก ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งหื้อกำ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะต้องมีมะแตงหื้อกำก่อน และก็มะแตงตี้ผมจะใจ๊วันนี้จะเป๋นมะแตงดอยครับเนาะ มันหน่วยใหญ่ดี ก็ถ้าว่าคนใดบ่มีมะแตงหน่วยใหญ่จะนี่ก็ใจ๊มะแตงเมียง มะแตงต๋ามบ้านนั่นก็ได้ หลังจากนั้นเฮาจะมาเคาะเอาเมล็ด เอาเม็ดมันออก มันขว้างเหีย บึดเฮาเอาไปต๋ำไปยำไปส้า บ่ใค่เหมาะเต้าใดเนาะ เม็ดมันนะ มา แล้วก็กำนั้นเฮาจะใจ๊ปากใจ๊จ๊อนใจ๊หยังก็ได้เคาะนะ เคาะเอาจิ๊นนะ จิ๊นมะแตงออกมาจะนี่ นี่ จะเยียะจะใดก็ได้หื้อได้จิ๊นได้เนื้อมะแตงอะนะ ออกมาหื้อได้นักตี้สุด แล้วก็กำนั้นเฮามาเริ่มส้ามะแตงกั๋นเลย ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะเอาพริกแด้เนาะ พริกแด้กับหอมเตียมมันนะ ไปจี่หื้อกำก่อน จี่แอ่นไฟเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็จะมาต๋ำเนาะ ต๋อนต๋ำนี่ก็อ่อยเกียไปหื้อหน้อย นาตี้ถ้าคนใดบ่มักพริกแด้พริกสดจะนี่ก็ใจ๊พริกแห้งก็ได้ครับเนาะ จะนั้นก็ได้เหมือนกั๋น ไป หลังจากตี้เฮาต๋ำหยังเสร็จเรียบร้อย มันก็กำนี้ก็จะไปปรุงน้ำยำน้ำส้ากั๋น ก็จะเหยาะน้ำฮ้าไปหื้อสักหน้อย แล้วก็ชูรสสุดท้ายของตี้ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือน้ำปู๋ครับเนาะ และก็น้ำปู๋ตี้ผมจะใจ๊ในวันนี้ก็คือน้ำปู๋ของตางเมียงแป้ครับเนาะ วันก่อนไปแอ่วร้านลาบร้านส้า ปี้อ้ายคนเมียงแป้หั้นเปิ้นฝากมาหื้อจิมหื้ออ้อม วันนี้ก็เลยจัดส้าบ่มีเลียดหื้อผ่อหื้อสักคาบครับเนาะ นะครับเนาะ หลังจากตี้เฮาแตวน้ำยำน้ำส้าหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็กำนี้เฮาก็จะเอามะแตงนะ มะแตงตี้เฮาขูดตี้เฮาเคาะเสร็จเรียบร้อยใส่ลงไป แล้วก็อ่อยใบกอมก่อตวยก้นมาหื้อสักหน้อย หลังจากนั้นก็ใจ๊ปากใจ๊จ๊อนคนสูนกั๋นโซะสูนกั๋น มันเข้ากั๋นดีๆ มาเฮาสูนส้าเนี่ยเนาะ ขี้แตงว่าเป๋นส้าก็ได้เนาะ <laughs> ดำคือลือเนี่ย ว่าแต่ทำเป๋นเล่นได้เน่อเมนูนี้นะ กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ ข้าวนึ่งปดใหม่นี่นะ ว่าโต้ มันตึงคือตี้สุดละ แล้วก็ผักกับมันนี่นะ คนใดจะกับใบขิงก็ได้ ใบกอมก่อก็ได้ ได้หมด แต่ว่าถ้าจะหื้อดีหื้อเปิงนี่ กับใบกอมก่อนี่เปิงสุดละผมว่านะ ก็ถ้าว่าคนใดว่าเอาผักมากับผักมันบ่ลำ ก็เอาจิ๊นเนาะ จิ๊นกิ๋นกับอะหยังมันตึงลำ เจียนานกะ